สาม
ครับ
ครับ ตอนนี้ก็อยู่
ศูนย์สามสาม
กับพ่อศักดิ์เนาะครับ
สามเจ็ด
พ่อศักดิ์
แต่ว่าคนว่าเก้าแปดกับสิมาก็บ่เพชร
เพิ่นกำลังเขียนสูตรเพิ่นให้เนาะครับ
ประกบแล้วบ่ได้
ว่าซั่นโอ้ย
งวดประจำวันที่หนึ่ง
บ่ได้กลับมันสิได้จังซี่โลดเลข
มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกห้าครับ
ครับพ่อ
ถ้าอยู่ได้ลูกสาวลูกสาวก็ได้ไงลูกเคยลูกสาวกัน คือว่าสอนลูกสาวลูกเขยไทยคิดเนาะ
หก ตัว
หกตัว
หกตัวบน
ครอบครัวนี่ครอบครัวสร้างภาพได้ด้วย
ครับ
ตัวบน
สร้างภาพด้วยเลยด้วยได้ครับสร้างภาพแบบเอาปูเอาปลาไปเฮ็ดจังซี่เขาเบิ่งอี
ครับพ่อ
โอ้ตั้งตั้งแต่ตั้งแต่เฮ็ดทุกอย่างเนี่ยก็มีแต่ลูกสาวเราเลยเป็นเป็นทุกอย่างเลยครับ
ครับ
เปิดสั่งแล้วได้เฮ็ดอันบอก
แต่ว่าลูกสาวเราบ่ไทย
ประกบอยู่บ่นี่
อ่าพ่อ
บ่ตายเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนะครับ
อันนี้ชุดบนมาพ่อ
แม่นแม่นสุดบน
เพราะว่าช่วงนี้ไปกับลูกสาวกรอบไปหมดครับ
โอ้เน้นเน้นตัวไหนพ่อ
อันต้องแปลให้ยังบ่
ชุดบนนะคือว่าหลัก
บ่บ่บ่ได้เน้นแต่ว่าคิดมัก
เป็นครับ ถ้าแท้จะความแท้บ่เป็น
คิดมักซื่อๆคิดมัก
อ๋อ
นั่นเนี่ยปูเพิ่นมา
ตัวนี้
ครับพ่อ
บอกเพิ่น
ชุดบน
คิดมักตัวนี้ แต่ว่าซื้อซื้อทุกตัว
ครับผม
คันเรียนเรียนทุกตัวโลด
อืม ครับพ่อศักดิ์
ปูสิไปไส
อันนี้ว่ามันตัวเดียวกันกับ
มันหน้าดอกไม้ไกลเนาะ
มันน่าบอกไปครับ
หลักสิบนี่สามกับเจ็ดบ่พ่อ
สามกับเจ็ด
หลักหน่วยศูนย์สามเจ็ด
ลักหน่วยศูนย์สามเจ็ด
เราว่าไปส่งเพิ่นจักเข้า
โอ้ครับมาตรงกับปูซีศูนย์เลยนี่
เดี๋ยวเอาบ่ไปบ่ไปป่าบ่ปูเพิ่
แม่น
เขา
นี่พ่อ
นว่าสิไปป่าอยู่
เขาแม่นแม่น
ตรงกันเลยเนาะครับเนาะ
ตรงกันเลย
ตรงกันเลย
ป้าจะไปก็ได้
ครับ
อันนี้ก็คือกันตรงกันคือกัน แต่ว่าสิแน่นคือ
สามศูนย์
ไป
บ่แน่นคือกันเท่านั้น
ไปยังไป
อ่า
เพิ่นไปส่ง
ครับ
อายุสี่ร้อย
อันนี้บนโอ้พ่อศักดิ์เน้นที่สามศูนย์
เพิ่นสิไปป่าอยู่
อดถิ่มไว้เขาแล้วก็มาโลดเนี่ยบ่ได้ไปเนี่ย
ครับ มีเจ็ดศูนย์สามสามเจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดก็พอเนาะ
แล่นไปบ่พ่อชั่วโมงได้ไปครับ
เรียน
ครับผม
ผู้ผู้ไปป้าบ่ครับ
โอ้ย ไปป่ากับบ่ายโมง
เน้นสามศูนย์
ใบโมกท่านอยู่กันเจ้าไป
เน้นตัวเดียวกันพร้อม
เน้นตัวเดียวกัน
ส่งเพิ่นไปจะ
อืม
ครับ
ได้กลับมาแล้วติ
อืม
อันนี้ซิปล่างหน่วยล่างบ่พ่อ
หน้าดอกไม้
แม่นแม่นอันนี้
เอาฟันให้
บอกว่า
สิบอันนี้หน่วย
ฟันให้จะคูสองคูหรือพ่อเพราะต้องเอา
ไปหมดจัก
เอาเน้นๆพ่อ
แล่นไปนี่ลัดไป
นั่นเด้คู่เดียวนี่ล่ะ
คู่เดียวบ่พ่อเขียนให้นะครับผมเขียนนี่วงวงกลม
เอา
ไปละเอาไว้ให้เราเพิ่นก็มา
ไปเลยพ่อ
ข้าวเดียวไปมันก่อนก็มาเลย
ไปครับ ไปครับ
ครับเขียนตัวเดียววงกลมไปเลยพ่อ
มันคันคันสิเขียนคันเขียนตัวนี้ตัวเนี้ยมันก็คือ
นี่เราเพิ่นไปครับซื่อ
ย้ายทางนี่ก็ได้ได้
ตัวนี้เด้ล่ะ
อ่า
แบบไปข้าวเดียว
ไปจังซี่เด้นี่
ครับ
รอด
เดี๋ยวครับผม
อ่า
มาท่าน
สูตรอยู่นี่บ่วงกลมเฮ็ดจังซี่
กินเขาอยู่หรอ
อ่าล่างบ่พ่อ
กำลังบ่ทันเพศ
ล่าง
อันนี้ล่างอ๋อ
ตัวตัวร่องมันก็
โอ้ยสิเพี้ยนละยี่ยี่สิบนาที
ถ้า ถ้าไปถ้าไปเฮ็ดตัวหนึ่งมันหัวก็เขาหัวงวดมันมาได้จังซี่ดิ
ท่านอยู่ดอกกินเขา
ครับ
ได้จังซี่
อืม
นี่หัวก็เขาหัวงวดนั่นดอกนี่
อืม
สูตรนี้เขายาวนี่
ครับพ่อซัก
แต่ว่ายาวมันหลายตัว
ครับพ่อจะเน้นเน้นล่างแค่คู่เดียวคือหนึ่งหกหกหนึ่ง
วังวังหันสูตรนี่กับสูตรนี่
ครับ
ส้นกันศูนย์หกโอ้
อืมครับพ่อซัก
ยบาทที่ศูนย์หกดับบาท
อ่า
บ่มันดับดอกเลขดึงเอาเลขดึงมาดึงมันบ่
ครับ
มันบ่มีกันตัว
ครับอืม
ก็มาออกตัวนี้เลย
ครับ
แค่นี้ อาจารย์
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ล่างนี่ฟันตัวเดียว
ฟันตัวเดียว
ฟันตัวเดียวเลย โอ
ว่าอยากจะคิด้ได้ว่านี่
ครับ อืม
คันถึงบ่มากก็อยู่นี่ล่ะนี่
ครับผม
สิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วยสิบ่มี
อาจารย์ตัดเขากัน
ออกไปจั่งซั่น
ครับพ่อศักดิ์
เอาโอเคเลยต้องมามัน
เป็นสิบหน่วยเป็นหน่วย
อืม ครับ และชุดบน
สิบบน
สามศูนย์ตัวเดียวบ่พ่อศักดิ์ ตรงตรงๆเลยป่ะครับพ่อ
วันนี้ สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมง
แม่น
ตรงตรงๆเลย
เจ็ดโมงสิบเอ็ดโมงครึ่งเลย
แต่ก็บ่บ่ บ่นั่นนี่ดอกแต่ว่าก็คิดว่ามักตัวนี้ซื่อ
ครับ อื ม
หกตัวเลขหกตัวบ่หลายดอก
อ่ะ ครับผม
เล่นได้เล่นได้
ครับ อืม
ครับกี่วิเอสมาว่ากันไปฮอดข้างแบ่งข้างเดิมเลยเนี่ยโอ้หา
นี่ครับ อ่าแนวทางของพ่อศักดิ์ด้วยครับผม สิบบนสามกับเจ็ด
มันค่าข้างวัด
หลักหน่วยศูนย์สามเจ็ดมันบ่พอ
มาบ้านอย่างกับบ้านบ้านแก้งบ้านอย่าง
ครับ เน้นที่สามศูนย์คู่เดียวเลย
รับก็หันนะ
ครับ โอ้ ครับ ชุดล่าง ชุดล่างครับท่านผู้ชมครับ ชุดล่างนะครับ สิบล่างหน่วยล่างนะครับ พอสักฟันที่หนึ่งหกตัวเดียว ครับ
อืม
ล่างหนึ่งหกตัวเดียว
คันมันคันมันส้นกันคือว่าหันเน้นตัวเดียวเลยเน้น
ครับ อืม
แต่ตัวนี้ตัวนี้มันบ่ได้จั่งซี้บาดนี้
ครับ
แต่ตัวนี้หัวเข้าหกงวด
ครับ
ตัวนี้ยี่สิบห้างวด
ครับผม
ผ่านมายี่สิบห้างวดแล้ว
ครับ
นี่งวดที่ยี่
อืม ครับพอสักอืม
เขาเป็นเขาเข้าเป็นเข้าเข้าเป็นเข้ายี่
ครับผม
ยี่สิบหกยี่สิบหกงวด
ครับ
ที่แค่ไรเปิดน
อืม
ยี่สิบหกงวดแล้ว
ยี่สิบหกงวดแล้ว โอ้
นาเล่นนาสน
คู่นี้แม่นบ่ครับ
หนึ่งหก
บ่บ่เบิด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 
อ๋อแต่จับคู่
แม่น
แม่นบ่พ่อ
มันจับคู่นั่นแต่ว่า
อืม ถ้าจับตามสูตรพ่อเนี่ย
แม่นจับตามสูตรว่าหันกัน
ครับ สิบ
<coughs> ว่าหันมันก็ได้ตัวเดียวนึงดอกว่าว่าหันก็ได้
ครับ
ศูนย์นี่
ครับท่านผู้ชม
ตัดออกบาดนี้ <laughs> ออกซ้ำ
อ่าสิบล่างครับสิบล่างจะมีศูนย์หนึ่งสองแปดเก้าหน่วยล่างมีหนึ่งสามสี่หกเก้าครับท่านผู้ชมครับ อ่าถ้าผู้ชอบตามที่พอสักจับหนึ่งหกเด้อครับพี่น้องล่องครับ เอาลักสิบลักหน่วยไปจับเบิงครับชอบลักใดกะจัดไปมันบอกพอสัก
แม่นแม่น
ดาวพอสักฟันที่หนึ่งหกตัวเดียว โอ้ครับท่านผู้ชม ชุดบน ชุดบนนี่ก็ถือว่ามาตรงกับอ่าปูสี่ศูนย์อยู่ด้วยครับพี่น้องนี่ครับ ย้ำไปเลยครับฟันไปเลยที่สามศูนย์กับพอสักเป็นวาคู่เดียวคือกัน
เล่นไปเล่นเลยเล่นเลยหกตัวเล่นเลยหกตัว
ครับ <laughs> อ่า ครับ
เนี่ยว่ามัน
แต่ว่าให้ติดอ่าชุดชุดเต็มนี่หกคู่ไปเล่นบ่พอสัก
แม่นแม่น
นี่ครับพอสักฟัน
ตามแม่โอ้ย
ครับผม อืม
ครับ
เลขว่าหลายตัวบ่แต้ม
นะครับ พอดีพอแต้มพอดีนะครับพอพอแต้ม
อ่า
เลขว่าหลายตัวมันพ่อได้รุ่นอยู่ครับท่านจำนี่
ครับ อืม ครับ ชุดบนนี่ก็เน้น
แนวแบบอันยี่สิบตัวบนล่างน่ะมันโอยมันโอย
เข้าไปแล้วผมพูดไปทางไหนล่ะ
แต่แต่ทางเดียวนี่ก็เป็นแต่เล่นอยู่มันนั่นทางเดียวเลขล่างคือล่าง
ครับ
นะ เป็นไปทางไหนล่ะ
ท่านยี่สิบห้าตัวละบนล่างแล้วโอ้ย สี่ยี่สิบห้าสามโอ้ยยี่สิบยี่ห้าห้าสิบตัวบาทนี่ ขั้นบนล่าง
อ่าพอสักฟันไปที่สามศูนย์นาะพอสักเนาะชุดบน ครับก็ถือว่า หกคูเด้อครับท่านผู้ชมครับพอสักกะวันหนึ่งที่หกคูแต่ว่าให้ฟันให้ฟันให้คูเดียวครับ สามศูนย์นี่ครับ
ก็บ่ปานใดบ่บ่มั่นใจคือ ตัวล่างเด้
อืมคือตัวล่างตัวล่างนี่
นะตัวล่างนี่มั่นใจแล้ว
มั่นใจครับ โอ้ คือหนึ่งหกนี่มั่นใจคักเลยเนาะพอสักเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ครับท่านผู้ชม อ่าพอสักฟันเลยล่างนี่หนึ่งหกครับมั่นใจ มั่นใจคักครับ หนึ่งหก กลับน้ำบ่พอ
สูตรสูตรนี่บ่ได้ครับ แต่พอมาเห็นสูตรนี่บาดมันก็ได้จังซี่
สุด อ่า ครับ
มันบ่บ่คือกันงวดก่อนนี่สองสูตรนี่คือส้นตัวนี้เลย
ครับอืม
ส้นกันตัวเดียวเลย
แต่ว่าตามสูตรนี่คือตรงๆเลยนะพอเนาะ
แม่นแม่น
ครับ เน้นให้คู่เดียว
คันมันคันมันบ่เป็นบ้าตอนนอที่มาเล่น
ครับ
อาจารย์เล่นนำกัน โอ้ยโอ้ทุกงวดทุกงวดบัดมาเล่นนำมัน
ครับ
มาแล่แท้แท้ โอ้ย เสียมันแล้ว บนก็เลย เห็น สูตรไม่ไป สูตรไม่ก็บ่บางวดหนึงก็ใครในบ่บาจักงวดนี่บาดนี้ บ่บาจักงวดเขาคืองวดมันก็เรียนได้รุ่นแล้วเลข
ครับท่านผู้ชมครับแนวทางพอสักเด้อครับผมตามที่พ่อเพิ่นบอกครับผมนี่ครับ บนล่างครับชุดบนครับพ่อเพิ่นมาหกคูเด้อครับผม
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
อ่า บนเป็นบนล่างเป็นล่างแต่ว่าพ่อเพิ่นเน้นที่สามศูนย์ครับผมแต่ว่าในชุดหกคูนี่พ่อเพิ่นก็ว่ากระเด็นถึงหกคูเด้อพี่น้องฟันสามศูนย์ครับผม
ไม่ใช่หรอ
ส่วนล่าง
ที่ไปส่งปูน
เม็ดเดียว
นี่
บ้านหน้าดอกไม้
ตัวเดียวเท่านั้นครับ หนึ่งหกตัวเดียวเท่านั้นครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาพอสักฟันธงครับ
ส่งเพิ่นแหน่เพิ่นให้ค่ารถอยู่ดอก
มั่นใจไหมว่าพอสัก
หายดอกหายดอก
ล่างนี่มั่นใจ
ใจมันใจ
มั่นใจหลายเอาคลิปนี้
มันสิมันสิ <coughs> มันสิดึงมา อันนี้ละ
ครับพ่อ
ห้าห้ายี่สิบห้า
ครับผม เอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับท่านท่านผู้ชม
สองงวดเหรอ
นั่นแล้ว
นั่นแหละครับ
ไงเงี้ยสองงวด
โอ้ยบาทนี้
สูตรของพ่อศักดิ์เนาะครับบ่น่าเชื่อว่าตรงกันกับปูสี่ศูนย์
สามสี่ห้านี่บาทสามสี่ห้า
ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ลืมกดติดตาม
สามสี่ห้าแล่นขึ้นบน
กดไลค์กดแชร์นะครับ
แล่นขึ้นบนนี่สามสี่ห้างวดนี่
ผู้ใดมัก ก็กดไลค์ผู้ใดชอบก็กดติดตามให้ขวัญฟ้าพาโชคได้เด้อครับ
หลักสามนั่น เรียนเลยบน
คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
หลักสามเรียนแล้วบนมันมันก็ติดเบิดบาท
เอามีเสียงรบกวนนะครับเนาะ ก็ขอโทษขออภัยครับ ครับ สวัสดีครับ
มันบ่ได้ผิดจักเที่ยเนาะว่างั้นหนึ่งสอง